โครงการของเราได้รับการตอบรับจากคุณครูในอินโดนีเซียอย่างดีมากๆ โรงเรียนที่เข้ามาร่วมกับเราเนี่ยเป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพ แต่สิ่งหนึ่งที่เขายังขาดคือองค์ความรู้เรื่องธรรมะ ซึ่งต่อไปเด็กๆเหล่านี้ก็จะเป็นชาวพุทธที่เข้มแข็งในประเทศอินโดนีเซีย และสามารถที่จะสืบต่อพุทธศาสนาขยายพุทธศาสนาได้ไปทั้งประเทศอินโดนีเซีย
ซึ่งเด็กๆชาวอินโดนีเซียมีความ alert เบิกบานในการเรียนรู้ธรรมะ แล้วก็ชาวพุทธที่นี่เขาตื่นเต้นที่จะได้รับฟังธรรมะมากๆค่ะ แล้วโครงการนี้เป็นโครงการที่ให้กับเยาวชนอินโดนีเซีย โดยไม่ใช่แค่ชาวพุทธเท่านั้น ถ้าน้องๆที่เป็นศาสนาอื่นอยากจะสอบเราก็เปิดกว้าง คุณครูที่ไม่ใช่ศาสนาพุทธอยากจะสอบ เราก็ยินดี ซึ่งตรงนี้ทำให้หลาย ๆ โรงเรียนเขาเปิดใจรับเราค่ะ รวมทั้งเราได้connection ใหม่ ๆ จากทางราชการ ทางด้านการศึกษา หรือว่าเจ้าหน้าที่ทางการศาสนาเข้ามาช่วยเหลือ แล้วก็เข้ามา support ว่าโครงการของเรานี่ดีจริงๆ